โอเคครับนิดหน่อย ไม่เยอะครับ โอเคครับเดี๋ยวดูหลังต่อไปครับ นี่ครับหลังที่สองเรานิดหน่อยครับหลังหน่อย ไปครับดูกันต่อครับ ก็ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ นักล่าเมืองมะขามหวานนะครับ วันนี้นักล่าเมืองมะขามหวานก็จะพามายามมุ้งดักกุ้งฝอยของเรานะครับดักกุ้งฝอยมุ้งดักกุ้งหรือมุ้งดักปลานะครับแต่วันนี้ผม ใช้เป็นดักกุ้งนะครับ ก็ครั้งแรกนะครับ วันนี้ก็ใส่ไว้5อัน ครับสระข้างหน้านี้ก็2อันครับข้างหน้านี้1เลยครับ แล้วก็สระฝั่งนี้อีก3ครับก็วันนี้ก็เป็นครั้งแรกครับก็เป็นการ ทดลองหมายทดลองเหยื่อไปก่อนนะครับหมานไม่หมานก็ ค่อยว่ากันใหม่อีกทีครับไปครับไปติดตามผลงานของเรากันเลย ไปดูครับ หลังแรก พอได้กินหรือเปล่าครับวันนี้ ครั้งแรกนะครับที่ดัก เหยื่อก็ใช้เป็น อาหารปลาดุกครับ หลังแรกของเรากันเลยครับ พอมีบ้างหรือเปล่าครับ มีอยู่นะครับ โอเคครับนิดหน่อย ไม่เยอะครับ โอเคครับเดี๋ยวดูหลังต่อไปครับดูที่2ของเราครับข้างหน้านี้ครับ ค่อนข้างจะเดินยากหน่อยนะครับ วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็ ยังไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายนะครับก็แค่ลองหมายลองเหยื่อไปก่อนครับ ค่อยว่าอีกทีครับ หลังที่2พอมีอยู่ครับ นี่ครับหลังที่2เรานิดหน่อยครับหลังหน่อย ไปครับดูกันต่อครับ ครับเหลือ3หลังสายนี้3หลังนะครับ ข้างหน้าผมนี่1ตรงนู้น2ครับ แล้วฝั่งนู้นอีก3ครับดูเลยครับ ปลาซิวเต็มเลยนะครับ น่ามาดักปลาซิวอยู่นะครับ ดูครับหลังที่3ของเรา มีหรือเปล่า พอได้กินหรือเปล่าครับ มีครับแต่ไม่เยอะครับ ครับนิดหน่อย นะครับรวมๆกันไปครับ โอเคครับ ดูหลังที่4ของเราครับข้างหน้านี้ครับ3หลังมาก็ได้ นิดหน่อยครับไม่เยอะ ปลาซิวค่อนข้างเยอะนะครับ กุ้งไม่ค่อยได้ครับ หลังนี้แทบไม่มีเลยนะครับ ไม่ค่อยมีกุ้งครับ นิดหน่อยครับ ครับโอเคครับ ดูหลังสุดท้ายของเราฝั่งนู้นครับ ดูหลังสุดท้ายของเรานะครับท่านผู้ชม ไม่ค่อยจะมาครับวันนี้ ครั้งแรกครับไม่เป็นไรครับ เราเป็นการลองเหยื่อลองหมายไปก่อนครับ อันนี้ดูแล้วจะเงียบครับ พอมีอยู่นะครับแต่ว่าไม่เยอะเลยครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่หมายหรือเป็นที่ยาครับเดี๋ยวต้องลอง ปรับเปลี่ยนกันไปครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานของเรารวมๆกันครับ นะครับสำหรับผลงานที่ดักกุ้ง5หลังของเราครับวันนี้ครั้งแรกครับ ได้นิดหน่อยครับ กุ้งตัวเล็กครับออกเยอะครับดูแล้ว รอดได้ครับ แขวนไว้ก็ร่วงลงมาเต็มเหมือนกันครับ ก็ ดักวันนี้ก็เป็นการ ทดสอบหมายทดสอบเหยื่อก่อนนะครับ แต่ปลาซิวค่อนข้างเยอะครับ สระนี้ แต่กุ้งไม่ค่อยเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะมาดักวันหลังผมจะมาดัก เป็น ใส่ ลอยครับดักลอยดักปลาซิวดูครับ สำหรับวันนี้ก็ ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่ครับแต่ก็โอเคครับรวมๆก็พอได้เป็นข้าวอยู่ครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นักล่าเมืองมะขามหวานในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ท่านใดครับ ที่มีความชำนาญเรื่องดักกุ้งก็ คอมเมนต์เข้ามาแนะนำกันได้ครับ ก็สวัสดีครับ